สวัสดีครับผมนี่นะครับผมจะพาเพื่อนมาชมแกดเจิตเสริมสำหรับรถ Deepal L ศูนย์ เจ็ด นะครับหรือ แอล โอ เซเว่น นะครับผมคันนี้นะครับรถเดิมๆออกจากโรงงานนะครับมาเพิ่มสองแกดเจิตด้วยกันนะครับประตูดูดอัจฉริยะนะครับนี่เป็นยังไงมาดูนะครับนี่เวลาเราปิดปกติเนี่ยเราจะต้องปิดแบบปึ้งอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ตอนนี้เราเพิ่มแกดเจิตเข้าไปแล้ว ปึ๊บปิดเบาๆแค่นี้อ่าประตูจะดูดอัตโนมัติเลยนะครับปิดเบาๆแค่นี้ พออ่านอกจากประตูหน้าประตูหลังเราก็ทำนะครับตัวนี้เราทำสี่บานเลยนะครับ นี่ ปิดเบาๆแบบนี้เลยนะครับไม่ต้องปิดแรงเลยนะครับ นี่ แค่นี้เองประตูก็จะดูดเอาเข้าไปอัตโนมัตินะครับ แกดเจิตต่อไปนะครับ คลิกเซ็นเซอร์สำหรับรุ่นนี้นะครับออกจากโรงงานมาเนี่ยมีประตูท้ายไฟฟ้ามาอยู่แล้วนะครับเราสามารถเพิ่มคลิกเซ็นเซอร์หรือเท้าเตะได้นี่ ปึ๊บ แค่นี้เองเออเป็นไงเพิ่มความสะดวกสบายให้ฟังก์ชันของประตูท้ายไฟฟ้าของรุ่นนี้มันครบมากขึ้นนะครับและนอกจากเตะเปิดนะครับยังสามารถเตะปิดได้ด้วยนะครับอันนี้ เอ๊เป็นไงสุดยอด ได้ทั้งเปิดและปิดนะครับ และสำหรับพี่ๆคนไหนที่สนใจแต่งรถ Deepal ไม่ว่าจะเป็น เอส โอ เซเว่น หรือ แอล โอ เซเว่น นะครับสามารถสอบถามมาที่ Autolifttech ได้เลยครับเรามีให้บริการเต็มรูปแบบแล้วมาพบกันครับ